โอเค สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ นะคะ ก็มาพบกับยายจ่อยอีกแล้วตามล่าหาดอกไม้ ดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ นี่เลยเนาะ น้องนางทำไมถึงงามแอเล่ นี่นะคะ อุ้ย อันนี้สวยมากนะคะ สวยจริงๆ นั่นคือทิวลิปนะคะ น้องนางทิวลิปเองนะคะ นั่นเลย สวยไหมคะ พี่น้องคะ ทิวลิปสีนี้สวยมากเลย เมื่อก่อนยายจ่อยเคยปลูกนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ปลูกแล้วค่ะ รื้อออกหมดนะคะ เนาะ อุ้ยน้องนี่ก็น่ารักอ่ะ อุ้ยมีตัวนี้ด้วย เห็นไหม นี่นะ ตัวนี้ อุ้ยตัวแมงเต่าทองนะคะ แมงเต่าเนาะ งาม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 แท้ๆแต่ชอบใจมากเลยอ่ะ ชอบใจน้องนางนี่มากเลย โอเคเนาะ เดี๋ยวเราไปตามหากันต่อนะคะ ตามหากันต่อเนาะ ทิวลิปกลางสายลมนะคะเนาะ นี่ค่ะมาต่อกันเลยนะคะ แอบถ่ายเช่นเคย นั่นเลยกับยายจอย ไม่มีของตัวเองนะ แอบถ่ายแต่ของเพื่อนบ้าน สวยไหมคะพี่น้อง สวยไหม สวยไหม สวยนะ นี่ก็คือทิวลิปเช่นเคยนะคะ ทิวลิปอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะ มาดูกันหลายๆสายพันธุ์ค่ะนะคะ แปลกตาแปลกใจสวยๆงามๆนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยายจอยมาเจออะไร มาเจออะไรอะไร นี่นะคะ ดอกไม้ของเขาชาวบ้านนะคะ ทำเป็นการ์ดเล็กๆนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ เขาทำของเขาได้น่ารักมาก ดูสิ ดูสินะคะ นี่มีน้ำพุด้วยนะคะ นี่มีแสงโซลาร์เซลล์นะ แสงโซลาร์เซลล์ ดูเขาทำของเขากระจุกกระจิก มุมนี้ทำไมมันไม่ชัด มุมนี้ไหม มุมนี้ไหม นี่เลยเนาะ ดูมุม มุมสูง มุมสูง มุมกว้าง นะ มันน่ารักอ่ะ น่ารัก เขาทำได้น่ารักนะคะเนี่ย เนาะ ดูสิ นะ เขาจัดแต่งของเขาอ่ะ จะแต่งเป็นกระจุกกระจิกเล็กๆ น่ารัก แล้วมีนกด้วยอ่ะ มีนก มีเป็ดนะคะ มีอ่างน้ำเนาะ อุ้ย ดูดิ โน่นเนี่ย ของแต่งเขานะ เออ สวยอ่ะ ไอเดียดีอ่ะ ไอเดียเจ๋งมากเลย เนาะ พี่น้องค่ะ ดูหนูนะ ดูมุมสูง มุมนี้ มุมนี้ โอ้ย มันก็ถ่ายยากฮะ แล้วก็มุมมันเนี่ยนะ นี่เลยนะคะ ค่อยๆดูเนาะ เนี่ย เป็นมุมแบบนี้เนาะ สวยอ่ะ น่ารักนะคะ เนี่ย ยายจ่อยก็ไม่ทราบหรอกว่าภาพมันชัดไหมอ่ะ เพราะมันมืดมองไม่เห็นเนาะ ค่อยๆแพลนนะคะ เนี่ย เป็นแสงโซลาร์เซลล์นะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซลาร์เซลล์ของเขาเนาะ แผงโซลาร์เซลล์เพิ่งวันนี้เขาไม่เปิดน้ำพุนะคะ เขาไม่เสียบเนาะ ที่จริงมันจะมีน้ำพุตรงนี้นี่อ่างน้ำพุเนาะ โอเค ลาไปกับภาพนี้แล้วกันเนาะค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะคะ พี่น้องทุกคนทุกท่านค่ะนะคะ กับดอกไม้ในการปาปาเรสซี่ดอกไม้กับยายจ่อยเนาะ ขโมยถ่ายของเขาและแอบถ่ายนะคะ บ๊ายบายค่ะ พี่น้องค่ะนะคะ บ๊ายบาย